ป๊าด พี่น้อง หม่องจอดรถก็เต็มเบิด เพิ่งเลิกงานมา หาหม่องจอดรถก็บ่ได้ <laughs> สิได้เบิ่งบ่น้ออุ๋งอิ๋งมื้อนี้ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง สิได้เบิ่งบ่น้อเนี่ย อุ๋งอิ๋งเอ้ย ที่จอดรถเต็มครับพี่น้อง วนหลายรอบแล้ว เพิ่งเลิกงานทุ่มหนึ่ง มาฮอดนี่ก็ 2 ทุ่ม 16 นาที มัวแต่วนหาอยู่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ว่าซั่น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แพร่กษา แพร่กษาใหม่ครับพี่น้อง ทางวงกำลังแสดงเลย แต่ว่าหาหม่องจอดรถบ่ได้ ไปจอดไสน้อบัดนี้ จอดไสน้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย วนหาเบิ่งก่อน วนหาเบิ่งก่อน แสดงแล้วพี่น้อง แสดงแล้ว แต่หาหม่องจอดรถบ่ได้บัดนี้ อ้อมไปทางใดเนาะบัดนี้ เข้าไปข้างในมีหม่องจอดบ่เนาะ เอา อยากเบิ่งก็ต้องทนครับพี่น้อง วนไปวนไปเรื่อยๆ หาหม่องจอดรถก่อน ทางไหนเนาะบัดนี้ วนไปเรื่อยๆ เข้าไป เข้าไปสิออกได้บ่ล่ะบัดนี้ เวที อ๋อ ข้างหลังพี่น้อง จอดบ่เนาะ สิได้เบิ่งบ่เนาะบัดนี้ ทางออกพุ้นบ่ วนไปวนมาคือออกบัดนี้ ตรงนี้เนาะ สถานที่กว้างขวางอยู่ แต่ว่ามาช้าจักหน่อย หาหม่องจอดบ่ได้ วาสนาข่อยสิได้เบิ่งบ่เนาะ อุ๋งอิ๋งมื้อนี้ เต็มพี่น้อง วนออกทางไหนล่ะบัดนี้ โอ้ย อยากเบิ่งก็ต้องทน อยากเบิ่งก็ต้องทนครับพี่น้อง มาช้าติล่ะ แต่เพิ่งสิเลิกงานทุ่มหนึ่ง ติดจอกันเลยบัดนี้ อ้อมข้างอ้อมแอวบัดนี้ วนออกทางใด วนออกทางเวทีอีกบ่ ลองวนอีกรอบหนึ่งเบิ่ง ลองวนเบิ่งอีกรอบหนึ่ง ต้องได้เบิ่ง ต้องได้มีหม่องจอด มีหม่องจอดก็ได้เบิ่ง ขอโทษเด้อครับพี่น้องป้องปาย หาหม่องจอดบ่ได้บัดนี้ ต้องวนอีกจักรอบ มันต้องมีหม่องว่าง วาสนาสิได้เบิ่ง มันต้องมีหม่องจอดพี่น้อง <laughs> วาสนามันต้องมีหม่องจอดแน่นอน แต่ว่าช่วงนี้วนไปก่อน มาช้าติล่ะ นี่ เห็นแต่เวทีเพิ่นด้านข้าง หาหม่องจอดก่อน สถานที่กว้างครับพี่น้อง แต่ว่ารถจอดเต็ม เพราะว่ามาช้านะครับนี่ เบิ่งข้างเวทีเลย มอเตอร์ไซค์เอ่ย รถเอ่ย เต็มไปเบิดพี่น้อง มาช้าหลาย วนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ ถ่าอุ๋งอิ๋งครับ วนไปเรื่อยๆ ถ่าอุ๋งอิ๋งไปก่อน โอ้ย ครับ เวทีเพิ่นเต็มเบิด เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับ ครับ เต็มเบิดนี่ล่ะ จอดมอไซค์ อยากเบิ่งต้องทนครับ เพราะว่ามาช้าครับพี่น้อง อยากเบิ่งก็ต้องทนนะครับ จอดบ่ได้เพราะด้านข้างนะ เหมาะสำหรับมารถมอเตอร์ไซค์ครับพี่น้อง มารถมอเตอร์ไซค์ก็สิจอดได้อยู่ดอก จอดง่าย มอเตอร์ไซค์ก็จอดบนฟุตบาท ด้านข้างมันมีแต่ป่าหญ้าติล่ะพี่น้อง จอดบ่ได้ เวทีอยู่ด้านหลัง ขับรถเลยมาอีกแล้วครับพี่น้อง วนไปเรื่อยๆ มันต้องมีหม่องว่างครับ วนอีกจักรอบนะ เฮ้ย พ่อการชัยกำลังขึ้นครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สิได้เบิ่งบ่น้อพี่น้องเอ้ย วนอีกจักรอบครับ วนไปเรื่อยๆ จนกว่าสิมีหม่องว่างจอดครับพี่น้อง ขับรถใหญ่มา กับคนมอเตอร์ไซค์ก็มีหม่องจอดอยู่ครับพี่น้อง ตามหาอุ๋งอิ๋ง ตามหาฮอยจอด ตามหาลานจอดครับพี่น้อง พี่น้องกำลัง คนกำลังมาหลายนะครับ กำลังมาหลาย แต่ว่าบ่มีหม่องจอด คนก็หลาย รถก็หลาย รถหลาย คนหลาย เป็นงานในเทศบาลตำบลแพรกษา เห็นแต่ป้ายครับพี่น้อง เห็นแต่ป้าย โทษนะครับ โทษนะครับเด้อ โทษนะครับเด้อ ขอวนแหน่ วนเข้าเทศบาลอีกรอบเด้อ เพราะว่ามีหม่องจอดก็ขอวนแหน่จักหน่อย วนอีกสักรอบ คนหลายจังเลยพี่น้อง รถมาช้า รถติด วนอ้อมเวทีสามรอบเลย <laughs> วนอ้อมเวทีอยู่พี่น้องเอ้ย สิได้เบิ่งบ่น้อบัดนี้ มีหม่องจอดติล่ะ เบิ่งรถเต็มเบิด รถเต็มเบิดเลย โอ้ ก็เต็ม ก็เต็มเบิดเลย ป๊าด คนหลายคัก วนอ้อมเวทีสามรอบแล้วพี่น้อง หาหม่องจอดรถบ่ได้แหม สถานที่บักกว้างหนึ่งเด้นี่ บ่แม่นแคบๆ สถานที่กว้างแฮงครับพี่น้อง แต่ว่าหาหม่องจอดบ่ได้